342ไอ้342มันหยังนี่เขาก็บ่ได้เบิ่งคักก่อนนะ บ่ได้เบิ่งคัก หมอก็เลยบอกว่านี่ไขมันในเลือดมากแล้วหลวงพ่อไปทำอะไรมาไปทำอะไรมา <laughs> ทำอะไรมา เขาก็เลยดุเอา ก็มาพิจารณาโอ้เราประมาทเพราะฉะนั้นก็มาบอกญาติโยมด้วยบอกพระด้วยก็อย่าประมาท ความจริงแล้วเราน่าจะป่วยกันทั้งหมด เหมือนหลวงพ่อท่านบอกกันแต่เฮาก็ลืมเนาะเป็นหยังจังมันคือลืมเนาะที่ความประมาทมันพาตายได้อีหลีเด้ เพิ่นบอกว่า เราไม่ป่วยก็ทำเหมือนกับคนป่วยคนป่วยมันสิระวังเด้ สิกินหยังก็ต้องคลำไม่ตั้งท้องก็ทำเหมือนกับคนตั้งท้อง สิไปสิมาต้องคอยประคองเจ้าของย่างไปสิกินหยังต้องคลำอยู่คลำกินแม่นบ่ล่ะมันสิผิดกรรม มันสิผิดลูกในท้อง เพราะฉะนั้นเราเห็นแก่ปากแก่ท้องมาอันใดแซ่บนำเอานำเอา <laughs> ขนมหวานเอ้ยพวกมันๆน่ะเอาซัดเข้าไปมันไข้ขึ้นไข้ขึ้นไข้ขึ้น หมอก็เลยดุ เขาให้เวลาอีก3 เดือนต้องทำให้ได้3 เดือนไปพบหมออีกให้ยามาแค่เดือนเดียว นอกนั้นปฏิบัติตนเอา เปลืองยา อันเพิ่นบ่ได้ว่าเปลืองยาดอกเพิ่นก็ว่า มันเป็นเพราะพฤติกรรมการกินของเฮา อันนี้ บางทีโยมเขาหมอเขาก็ฝากมาว่า ไปฝากบอกญาติโยมในเด้อที่จริงมันไม่ใช่เกี่ยวกับญาติโยมหรอก <laughs> มันเกี่ยวกับเราโยมเขาก็ทำบุญของเขามาเนี่ยเราก็ต้องเลือกเอาเอง พวกผลไม้ ได้ผลไม้อะไรบ้างล่ะ บอกได้บอกไม่ได้เนาะเดี๋ยวโยมไปจัดมาอีกละยุ่งอีก <laughs> ผลไม้ที่ฉันได้มีอะไรบ้าง ฉันไม่ได้ พวกหวานต่างๆก็ไม่ได้ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังเพื่อจะได้ป้องกันทีนี้หมอท่านฝากมาบ่นี่เรื่องนี้สำคัญอันเรื่องของตัวเองนี่ไม่สำคัญเท่าไหร่ดอกเราก็หา แล้วแต่ญาติโยมจัดมาอันนี้มันเลือกไม่ได้ พระนี่เลือกไม่ได้แล้วแต่โยมจัดมาโยมฉลาดเขาจะหาวิธีจัดของเขาเองแต่ถ้าโยมปึกพระก็ตายไว <laughs> เดี๋ยวนี้สาธารณสุขนี่เขากำลังทำคู่มือจัดอาหารถวายพระทำมาแล้วมันก็คือเก่านั่นแหละมันก็ อย่างว่านั่นแหละคนมันก็ เขาก็อยู่กับชุมชนนะชาวบ้านเขาฉันชาวบ้านเขากินอะไรเราก็ฉันตามนั่นแหละ ไอ้ที่โยมหมอฝากมานั่น ก็คือว่าฝากมาเรื่องการสัก เดี๋ยวนี้เด็กเยาวชนน่ะไปฮิตการสักกัน สักตามดาราบ้างสักตามแฟชั่นบ้าง แล้วก็จะไปติดเชื้อโรคมา ติดเชื้อมา พวกสักลายสักยันต์ต่างๆ ใช้เข็มอันเดียวกัน แล้วก็มารณรงค์เกี่ยวกับพระนี่ พระเณรก็ต้องใช้ใบมีดโกน ใบเดียวโกนครั้งเดียว ถ้าประหยัดอีหลีกับโกนคนละ โกน ใบนี้ศีลนี้ ข้างนี้ใบหน้าอีกข้างหนึ่งแต่ที่จริงถ้าจะให้ปลอดภัยจริงๆก็คือว่าใบเดียวครั้งเดียว ก็ใบละ5 บาทเอง ถ้าเสียดาย5 บาทต้องจ่าย500,000 เสียดาย5 บาทต้องไปจ่ายอีก500,000มายุลาหมดไปไม่รู้กี่แสน อันนี้ก็เฉพาะของผู้ขานี่ก็ เท่าไหร่ละ2 เดือนละ 20,000 กว่า มันก็6 เดือนมันก็ ไปเท่าไหร่ละแสนกว่า ก็เลยพูด กับหมอว่า ถ้าหากว่าคนเขาจะสักจริงๆต้องบอกเขาว่าถ้าพ่อแม่มีเงินค้ำประกันที่จะสัก 500,000 หาไว้เผื่อติดเชื้อโรคสักได้ <laughs> ที่เผื่อติดเชื้อโรคแล้วก็สักได้ แถมโลงอีก เพราะว่าวัคซีนป้องกันมันไม่มีพวกไวรัสตับอักเสบ C ไม่มีวัคซีนป้องกัน B ยังมีอยู่ B ยังฉีดป้องกันได้ และ C ก็เป็นเฉพาะตนด้วยอันนี้อันตรายอันนี้หมอเขาฝากมานะเอามาฝากญาติโยมบอกลูกบอกหลานเตือนลูกเตือนหลานไว้ พวกเจาะหูนี่ก็เสี่ยงเหมือนกัน ถ้าจะเจาะให้ลูกให้หลานก็ต้อง เอามันปลอดภัยจริงๆอุปกรณ์ปลอดภัยพวกไปแต่งเล็บผู้หญิงแต่งเล็บนี่มีโอกาส เพราะว่าบางทีมันตัดเอาเนื้อด้วยแต่งเล็บเข้าไป ผู้หญิงที่ไปแต่งเล็บถ้าใช้อุปกรณ์ของร้านนะ ต้องระวังด้วยบอกลูกสาวด้วย ถ้าจะทำจริงๆเพิ่นก็ไม่ได้ห้ามหรอกแต่ว่าให้มันสะอาดให้มันปลอดภัยไว้
ทับฟันเด้อ
ทำฟันนี่หมอเขาทำสะอาด ต้องดูด้วยนะว่าหมอเถื่อนหรือหมอจริงๆพวกทำฟันนี่ ถ้าหมอ นั่นเขาก็สะอาดอยู่ หมอสะอาดอยู่พวกทำฟัน แต่ส่วนมากก็เป็นห่วงเรื่องพวกนี้แหละพวก ใช้เข็มฉีดยาร่วมกันพวกเสพยา แล้วก็พวกสัก พวกสักพวกเจาะพวกนี้แหละ อันตราย เป็นกลุ่มเสี่ยงเพราะว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง มาถึงกิจกรรม 5 นาทีมีคุณค่าเสริมปัญญาแสวงหาความรู้ มีคำถามมาว่าเมื่อกล่าวคำถวายสังฆทาน บางคนก็พระนมมือแต่บางคนก็ยกขวดน้ำ ต่างกันไหม และต้องทำแบบไหน ต่างกันไหมล่ะก็ต่างกันแล้วเนาะ <laughs> ตอบตรงๆก็ต่างกันคนหนึ่งก็ถือขวดน้ำ คนหนึ่งก็ประนมมือมันก็ต่างกัน อันนี้ในช่วงกล่าวคำถวายสังฆทาน เอาบ้านเขาเป็นอยู่บ่มีอยู่บ่ เวลาถวายสังฆทานเห็นไหมมานี้มายังพันเตเนี่ยเอาขวดน้ำที่จะหยาดนั้นขึ้นมาถือ
ครับมีถือขวดน้ำข้วดเป๊ปซี่ขวดน้ำหวานจาน
โอ อ๋อ
ข้าวหวานจานผลไม้ จับอันใดยกอันนั้น
ไม่ใช่อันนั้นอันขวดน้ำที่หมายถึงเนี่ยเขาหมายถึงขวดน้ำที่จะเตรียมหยาด
โอ
คนละอ้ย่างกัน ยกไหม
ยกครับ
อ๋อยก ต่างกันไหมก็ต่างอยู่นะเพราะว่าตอนถวายสังฆทานคนหนึ่งประนมมือ
ครับ
โดยที่ไม่ได้มีของใช่ไหม อันนี้ ประนมมือโดยไม่มีของนะ แต่ไม่ได้เขียนละเอียดแต่ว่าตีความได้ว่า ประนมมือกล่าวคำถวายน่ะนะ อีกคนหนึ่งก็ถือขวดน้ำขวดน้ำตัวนี้น่าจะเป็นขวดน้ำที่เตรียมไว้หยาดอันนี้วิเคราะห์นะ และต้องทำแบบไหน อันนี้มันไม่มีแบบฉบับที่จะ ระบุไปว่าต้องทำแบบไหนมันเป็นการ เรียนแบบกันสืบๆกันมา เรียนแบบกันสืบๆกันมาเห็นเขาทำก็ทำตามแม้แต่หยาดน้ำแล้วยกมือแผ่แว่ขึ้นมานี่ มูเจ้า <laughs> มันเกิดขึ้นเตอเหิงผู้ใดป้าเฮ็ดนี่อ๋อยะถา มันย่านเขาเบิ่งข้อสอบ
เฮ็ด <laughs> เพิ่นพาเฮ็ดมาแต่พ่อแต่แม่แล้วข้างขมับนะ
ยะถา วลีวหา เห็นบ่ อันนี้มันไม่ได้มีรูปแบบ
โอ้
แล้วทำเพื่ออะไรก็ยังไม่รู้อีกให้ตอบว่าอย่างไรบ่เนี่ย พ่อใหญ่เจริญถ้าให้เจ้าตอบเจ้าสิตอบว่าอย่างไรทำไมเวลาหยาดน้ำถึงยกมือแพ้แว
ข้างขมับตะวันสองข้างนะ ข้างขมับไว้แบบนี้นะ คือว่า แทนนบสองมือ
แทนนบสองมือ
ครับ
โอ
เพ้ราะมือข้างมันคาขวดน้ำ เลยเอา
นี่แหละเพราะว่า
ขวดน้ำมันลบเนี่ยมันเทใส่หัว
มันทำสืบๆกันมาทำสืบๆกันมานะ ทำสืบๆกันมา ก็ มันก็ไม่ได้ มีอะไรมากมาย แต่ว่าทีนี้แต่ว่านะแต่ว่านี่เสนอความคิดเห็นเฉยๆดอก ว่าไอตอนถวายสังฆทานน่ะ ตอนถวายสังฆทาน สิ่งของที่เราไปจัดรวมกันน่ะมันมีอยู่แล้วมันไม่เหมือนกับทางบ้านอื่นบ้านอื่นเขามีปิ่นโตหมดแต่บ้านเรามาจัดใส่พระโตเอาไปรวมกันอยู่แล้ว ช่วงนั้นนี่ ก็ประนมมือ ประนมมือหรือมีพวกภัตตาหารที่ถวายนี่ก็ยกขึ้นมา กล่าวคำถวายก่อน ขวดน้ำที่จะหยาดยังไม่ยกวางไว้ ถวายเสร็จโน่นจึงยกขวดน้ำขึ้นมาที่ฐานก่อนที่พระสงฆ์จะยะถา เป็นขั้นตอนอันนี้ถ้าจะปรับไม่ปรับก็ไม่เป็นไรไม่ได้ผิดอะไรพระก็ได้ฉันเหมือนเดิม <laughs> ก็ถึงพระเหมือนเดิม แต่ทีนี้มันเรื่องของวัฒนธรรมนี่มันก็ยากนะ มันยากมันสืบกันมามันก็ยากอยู่ ถ้าเราไม่ได้ศึกษา มันก็ยากทำสืบกันมามันก็ไม่ได้ผิดอะไรมากมายไม่ได้ผิดอะไรมากมายแต่ว่าเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันต่างกัน อย่างไรแล้วจะทำแบบไหน ทำแบบไหนก็ เอาแบบที่โยมเคยทำมาก็ได้นะแบบที่โยมทำมาก็ได้ก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ถ้าจะให้ ปรับถ้าจะให้ปรับก็คือว่าไอตอนถวายสังฆทานเราก็ตั้งใจกล่าวคำถวายสังฆทานนึกถึงสิ่งของที่เรานำมา ในขณะนั้นไม่ใช่ว่าตอนถวายสังฆทานเรายังไปนึกถึงว่าเราจะหยาดน้ำนี่ มันก็เลยมั่วกันมัน ใจของเราไม่ได้ส่งไปสู่การที่จะถวายภัตตาหารสังฆทานเลย นี่มันจะยืดไปสู่ไอ้ข้อที่สองแต่ว่าเอาไว้พรุ่งนี้ก็แล้วกันไอ้ข้อที่สองมันจะพ่วงกัน เพราะว่าเวลามีแค่5 นาทีก็จะไปพ่วงสู่วันที่สองวันที่สองน่าวันพรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกน่าจะมันกว่าเดิม <laughs> เพราะว่ามันเกี่ยวกับพาพระพุทธเกี่ยวกับสังฆทานด้วย ถ้ามันพอเชื่อมโยงไปสู่ ธรรมกายได้มันก็จะไปถ้าไปไม่ได้ก็อยู่แค่นี้ ฉะนั้นถ้าจะให้แนะนำก็คือว่าตอนถวายสังฆทานถ้ามีสิ่งของอาหารหวานคาวก็ยกขึ้น ยกขึ้นถ้าโบราณเขาให้ยกขึ้นเหนือปาก ยกขึ้นเหนือปาก ยกขึ้นเหนือปาก ด้วยความเคารพเวลาพูด น้ำลายมันจึงไม่กระเด็นลงไปถูกนะ คนโบราณเขาเก่งเลยเขาให้ยกขึ้น ยกขึ้นเหนือหัวที่เขาบอกกันเห็นไหม ครับแล้วเขายังแต่งเป็นภาษาทุกวันนี้ยังบอกว่าเขาของผู้ขาขาวปานดอกบัวแม่นบ่ล่ะหาลังอันกระดำเนาะ ยกขึ้นเหนือหัว ยกขึ้นเหนือยกใส่เก้าเท่าใส่หัวคนโบราณมันเห็นยกใส่เก้าเท่าใส่หัวสาธุเนี่ย นี่เขามีความฉลาดว่าเวลาเรากล่าวถวายสังฆทานเนี่ยน้ำลายมันจะไม่กระเด็นเนี่ย แม้กระทั่งเรื่องของสุขอนามัยเขา ก็ยัง จัดไว้ดีนะเผื่อคนเป็นวัณโรคอาหารตกน้ำลายตกลงไปถึงอาหารพระเอาไปฉันพระก็เป็นวัณโรคทั่วทั้งวัดตายกันหมด วันหลังมาไม่มีพระให้ถวายสังฆทาน <laughs> เพราะฉลาดนะเราต้องคิดพิจารณาดูให้ดีแต่บางทีพวกเหล่านี้มันหายไปเพราะอะไรมักง่าย อายปฏิบัติขาดความเข้าใจอันที่สี่นี่ขออภัยนะใส่ภาษาเจ้าของว่าจังไล่เหตุรู้อยู่แต่ขืนทำลงไปนะ มักง่ายอายปฏิบัติขาดความเข้าใจจังไล่เหตุ นี่เราจะต้อง ช่วยกันนะญาติโยมช่วยกันสืบสานเอาไว้ อันใดมันเหมาะมันควร ก็ ข้อแนะนำยังไม่สุดเนาะก็คือว่าตอนถวายสังฆทานอ้าวถ้าไม่มีสิ่งของก็ประนมมือแล้วนึกถึงสิ่งของของเราช่วงนั้นเป็นช่วงสำคัญนึกถึงสิ่งของที่เราได้เอามานี่ แล้วก็นึกถึงสงฆ์สงฆ์รวมทั้งหมดเลย ตั้งใจถวายแก่สงฆ์อย่าตั้งใจจำเพาะเจาะจงแก่รูปใดรูปหนึ่ง มันจะเสียโอกาสมันจะเป็นบุคลิกทาน ในขณะที่เราถวายสังฆทานให้มันเป็นสังฆทานนะ แต่ส่วนที่เราถวายส่วนบุคคลก็ส่วนหนึ่ง ถวายสังฆทานตอนนั้นนึกถึงสงฆ์เลยรวมทั้งหมดถ้านึกได้ไกลยิ่งไกลเอาสงฆ์บริสุทธิ์อย่างพระอริยสงฆ์ยิ่งดี ยิ่งดี ตอนนั้นเมื่อกล่าวทำถวายสังฆทานเสร็จแล้ว อนุโมทนาสาธุแล้วช่วงที่เขากำลังจัดกลุ่มที่เขาเอาอาหารไปถวายถ้าเราพอยกได้ก็ยกเราไปไม่ได้เตรียมเลยบัดนี้เอาขันน้ำมาเอาขวดน้ำมา ตั้งจิตอธิษฐานของตัวเองเลยบัดนี้ ตั้งจิตอธิษฐานไว้เลยนี่ช่วงนี้แหละตั้งจิตอธิษฐาน พอพระยะถาก็เริ่มหยาดเลย จะหยาดแบบมีแพ่แว่ก็ได้ หรือจะมือประคองกันก็ได้เมื่อเช้านี้โซนทางนี้น่ะหยาดแบบแพ่แว่โซนทางนั้นหยาดแบบหมูบกุจูดทางนั้น อยู่ทางนั้นมันจะต่างกันแม้กระทั่งบ้านเดียวกันยังทำต่างกันเลยทางนี้ก็อย่าท้า <laughs> อย่าเบิ่งของกูเด้อ <laughs> แม่กูมา <laughs> ย่านเห็นพอเห็นแม่กันบ่ ปานบังข้อสอบกันเนาะ แต่ถ้าเราดูในหนังสือน่ะถ้านั่นเขาจะให้ประคองมือประคองหยาดให้มันไหลต่อเนื่องนะ แต่ไม่ใช่เอามือไปปิดปากไว้อีกด้วยป่ะนี่มันล้างมือใส่อีกกับบ่แม่นแนวอีกละ มือไอ้ขวดปากเล็กๆอ่ะเขาจะจับขวดแล้วก็ประคองให้มันไหลประคองปากให้มันไหลต่อเนื่อง พยายามให้มันไหลต่อเนื่องมันการฝึกสมาธิด้วย แล้วถ้าพูดตามภาษาเจ้าของก็คือการเสี่ยงทายบุญกุศลถ้าใครอยากให้มันขาดตอนนี่บุญมุเจ้าก็คลอแคลนะ ก็ตอกแตกแตกตอกแตกแตกถ้าหยดก็ต้องให้หยดต่อเนื่องตอกตอกตอกให้ต่อเนื่องถ้าจะไหลก็ไหลต่อเนื่องประคองให้มันไหลต่อเนื่องบุญกุศลมันจะไหลมาไม่ขาดสายบัดนี้ ความเจริญจะเกิดขึ้นไหลมาไม่ขาดสายอันนี้ว่าให้มันคือซื่อดอก แต่ว่ามันก็แม้นเพราะว่า เมื่อสมาธิมันมั่นคงเนี่ย เมื่อสมาธิมันมั่นคงมันก็จะเสริมส่งทานที่เราได้ทำให้มันเกิดขึ้น อันนี้ก็ ตอบเอาไว้เพียงแค่นี้จบ
สา